ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ คู่ที่สี่สิบห้าหญิงเดี่ยวสิบเจ็ดปี หญิงเดี่ยวสิบเจ็ดปีสายดี คู่ที่สี่สิบ คู่ที่สี่สิบห้า ประภาวลินเปลี่ยนปู และโชติกา โชติกา โชติกาเชิญรายงานตัวที่โต๊ะกรรมการ โชติ กา โชติกา โชติโชติกาเชิญรายงานตัวที่โต๊ะกรรมการค่ะ หญิง หญิงเดี่ยว สิบเจ็ด ปีคู่ที่ สี่สิบห้า โชติกาไม่มาทำการแข่งขัน ประภาวลินชนะบายค่ะ
แม่งซื้อถังน้ำแข็งมาซะ
เฮ้ย
รุ่น สี่สิบ ปีนะครับ คู่ที่ สี่สิบแปด สมศักดิ์พบกับเอกรักษ์
ฝากให้มึง
ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
นะ นี่เรามีข้าวยี่สิบกล่องใช่ไหมแล้วเหลือพื้นที่พี่จะ
สี่สิบปีคู่ที่สี่สิบเก้า
ให้กำแพงไปหากำแพง
เฉลิมฤทธิ์ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
นนท์ พี่ฝากถามน้องด้วยว่าให้กินข้าวอะไร โต้ยยิม กระต่ายเนท นมเราที่มา เขียนเมนูข้าวไว้เลย
สั่งตามสั่งใช่ไหมครับ
อืม
ผมจะกินคอหมูย่าง
สี่สิบ ปีคู่ที่ ห้าสิบ เอกชัยพบกับ
ข้าวราดมัน
ธัญธร
ธรรมดาไป ใช่ปะ อยากกินข้าวหมู อยากกินข้าวหมูย่างอ่ะ
มายัง
วันนี้ต้องได้กินนะ
เดี๋ยวจะมาสัก
ไม่ครับ
ร้อยกล่อง
โอ้โห วันนั้นขายได้กี่กล่อง
ใช่
ร้อยกว่า
แต่ว่าถ้าลืมเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร
สี่สิบ ปีนะครับ เอกลักษณ์นะครับ ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ สี่สิบเก้า นะครับ เฉลิมฤทธิ์นะครับ ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ คู่ที่ ห้าสิบ นะครับ สี่สิบ ปี เอกชัยพบกับธัญธรนะครับ ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
ว่าจะเอามาแล้วเออสามสิบกล่อง
คู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ
ยี่สิบกล่อง
ร้อยเปล่าห้าหกสิบ
บุญเดชพบกับเดชานะครับ
ห้าสิบเลยเหรอ
ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
ร้านเองมีอะไรบ้าง
มีนม มีน้ำชาเขียวนมเย็น
ไม่ไม่อาหารข้าวอ่ะข้าวอ่ะ
มีแต่คอหมูผมว่าจะเอาแต่คอหมูมาใช่ ผมไม่รู้จะเอาอะไรมีแต่
อยากกินอะไรบ้างครับ
คิดในในหัวมีข้าวไข่เจียวมีคอหมู
จะหาข้าวร้านพี่น้อง
เออ หัว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงกูไปกูไม่คิดว่ามึงนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหา
สี่สิบแปด นะครับ สมศักดิ์นะครับ ให้มาโต๊ะ มาแข่งขันโต๊ะที่หกเลยนะครับ สมศักดิ์นะครับ สี่สิบ ปี
เจอกันแมน
สี่สิบ ปีคู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ เฉลิมฤทธิ์ให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
ไหนไหนป้ายไฟเราอ่ะ เราเตรียมป้ายไฟหรือยัง
สี่สิบปี ห้าสิบ เอกชัยพบกับธัญธร
ไปไปเลี่ยมตากับแย่
คู่ที่ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบ ปี บุญเดชพบกับเดชา
ผมกลัวไป อันนั้นเขาไป อะไรสู้สู้ สวัสดีครับ
เฉลิมฤทธิ์กับสุเมฆนะครับโต๊ะห้านะครับทำการแข่งขันตอนนี้ครับ
เรือมามาเปล่าไปทีมใคร
เอกลักษณ์นะครับคู่ที่สี่สิบแปดนะครับ
ขอนั่งหน่อยได้ไหม ขอนั่งหน่อยนะ ขอนั่งหน่อยนะ
คู่ที่สี่สิบแปดนะครับสี่สิบปีสมศักดิ์พบกับเอกลักษณ์นะครับให้มาทำการแข่งขันตอนนี้เลยนะครับ
เมาแล้ว ใครเด็กพี่โต บอก อ๋อไอ้น้องนั่นดีวะ นัด เด็กนัด
คู่ที่ห้าสิบนะครับเอกชัยนะครับ เอกชัยพบกับธัญธรนะครับ
ลองกี่โมงเนี่ย
นี่แหละล็อกของไป
ให้คุณเอกชัยนะครับมารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
ไปกลัว
สนุกสนุก
สนุกสนานเนาะ
ไปโยนเลยเหรอ
จะมีเวลาขยโยนนี่กับไทเอ็น ไอ้เหี้ยวางวางสั้นแม่งก็ไปยังยุโรปเลย
ถอยไม่ทัน
อืม ใช่ครับ สิบห้าปีหญิง พรุ่งนี้ ตามตามโปรแกรมที่เรา อ๋อเราลองถามน้อง โปรแกรมสิบห้าปี
คู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ
วันที่สองใช่ไหม
เดชานะครับให้มารายงานตัวตอนนี้เลยนะครับ
พี่ดูดิ
คู่ที่ห้าสิบสอง สี่สิบปีวีรศักดิ์พบกับคมกริต วีรศักดิ์พบกับคมกริตนะครับ
ลุงคุณลุงวะ คุณลุงวะพี่โต้โทรตามดิ
ลุงอีกแล้ว ลุงนี่มาไม่เคยตรง
น้องใหม่เหรอ
ไม่เป็น กรรมการอยู่
อ๋อเป็นกรรมการเหรอ